ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัด เลย ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร ชัยนาท นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางที่จังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และสมุทรปราการ ภาคตะวันออกที่จังหวัด นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่จังหวัด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ไฟมึงก็ไม่ปิดเนาะ ทำไมมึงไม่ปิดไฟฮะ บอกให้กูนี่นะ ถ้ามึงไม่ปิดไฟมึงเจอกูแน่ เหี้ยเหอะ เวลาให้ปิดไม่ปิด เวลามึงไม่ให้ปิดมึงชอบปิดเหลือเกินเนี่ย เป็นอะไรบอกไหมไอ้สัตว์นี่ แล้วทำไมมึงไม่ปิดไฟฮะ กูบอกให้มึงปิดไฟหลายรอบมึงไม่ปิดฮะ กูบอกให้มึงปิดทำไมมึงไม่ปิด ถ้ามึงไม่ปิดมึงเจอกูแน่ กูบอกหลายรอบว่าอย่าปิด กูบอกให้ปิดให้ปิดเว้ย มึงก็ไม่ปิดเนี่ย ไม่ต้องไปไหนเลย อยู่ในบ้านเลยนะ ไฟอะไรก็ไม่ปิด ไฟบงไฟบ้านก็ไม่ปิด เหี้ยเหอะ มึงนี่